สวัสดีนะครับ สวัสดีผมเซลปิ๊กนะครับ วันนี้ผมอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะ พามาดูรถยนต์หมดสัญญาเช่าอีกหนึ่งคันนะครับ เป็นยี่ห้อ Toyota COROLLA ALTIS ครับ เครื่องยนต์ 1.6G เบนซินครับ เกียร์ออโต้ เป็นรถยนต์หมดสัญญาเช่านะครับ สีบรอนซ์เงิน ให้ดูรอบๆก่อนนะครับ รถยนต์มีหลายคันเลยนะ ก็นำออกมาให้ดู 1 คันนะครับ ตัวอย่างนะครับ Toyota COROLLA ALTIS ครับ เครื่องยนต์ 1.6G เกียร์ออโต้ครับ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับ ด้านในนะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับ เลขไมล์ 79,009 กิโลเมตรนะครับ ที่ใช้ไปนะ ปุ่ม Engine Start นะครับ กระจกมองข้างปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้าครับ กระจกไฟฟ้า Central Lock ครับ เกียร์อัตโนมัตินะครับ ระบบแอร์ครับ วิทยุภายในเป็นเบาะหนังสีเบจครับ ด้านหลังนะครับ เป็นเบาะหนังครับ สีเบจ เพดาน นี่ ยางรถยนต์นะครับ เป็นยี่ห้อ Bridgestone ยางเป็นปี 2022 นะครับ สัปดาห์ที่ 12 ขนาดยางครับ 205/55 R16 ครับ นี่น็อตฝากระโปรง มีรอยขยับแล้วนะครับ 1 ครั้งนะครับ น็อตแก้ม คาน คานยังเดิมอยู่นะครับ เครื่องยนต์นะครับ เสียงปกติ ฝากระโปรงน่าจะเคยมีทำสีนะครับ ก็ถ้ามาดูรถแล้วไม่ถูกใจคันนี้ก็ยังมีคันอื่นอีกนะครับ รถยนต์เป็นปี 2019 นะครับ จดทะเบียน 2562 เครื่องยนต์ 1.6 เบนซินครับ 125 แรงม้า เจ้าของลำดับที่ 1 ครับ กุญแจเป็นรีโมทนะครับ 2 ดอก นี่เซ็นเซอร์ถอยนะครับ2จุด น็อตฝาท้าย ยังไม่มีรอยขยับนะครับ ทั้งสองฝั่งนะ ไม่มีชนหนักนะครับยาแนว ยางอะไหล่ครับเครื่องมือแม่แรง ยังมีอีกหลายคันนะครับยังมีอีกหลายคันเลยนะครับถ้าลูกค้า สนใจนะครับรถยนต์ Toyota Corolla Altis นะครับก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 0835496696 นะครับติดต่อเซลปิ๊กสำหรับลูกค้านะครับที่อยากจะแวะเข้ามาชมรถ ด้วยตัวเองก่อนนะครับรถยนต์จอดอยู่ที่โกดังบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับเส้นถนนเทพารักษ์ติดกับข้างธนาคารกรุงเทพมีอีกหลายคันเลยนะครับมีหน้าใหม่ก็มีนะรุ่นอื่นๆก็มีนะครับ มีเยอะเลยนะครับก็ ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับรถยนต์คันนี้นะครับราคาตั้งอยู่ที่ 439,000 บาทครับ นะราคาก็ อาจมีการปรับลดลงนะครับถ้าเกิดว่าเลขไมล์มากขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ